เกี่ยวกับเรื่องของความน่าภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมไทยกันอย่างต่อเนื่องนะครับที่ผ่านมาเราเอาบรรยากาศเกี่ยวกับโขนมาให้ดูคุณที่จำได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วจำได้
อุ้ยอันนั้นนี่เขาบอกว่าบัตรหมดเกลี้ยงแล้วนะ
นี่ไงก็ยังอยู่ในของโขนที่พี่อั๋นบอกเลย
ใช่แต่ว่านี่เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศยังคงอยู่กับโขนอยู่ครับก็กลับมาได้รับความนิยมอย่างสูงขึ้นแล้วก็ถือเป็นการแสดงชั้นสูงมากนะครับนอกจากโขนพระราชทานตอนมยราบที่แสดงที่ศูนย์วัฒนธรรมซึ่งตอนนี้ต้องรอว่าเขาจะมีการเปิดรอบพิเศษหรือเปล่าเพราะมีคนอยากชมเยอะมากนะครับเมื่อวานนี้ครับมีการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่มีชื่อว่าคนโขนครับซึ่งได้คุณศรัณยู
นะคะ อืม ใช่แล้ว อ่า
วงษ์กระจ่างมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับครับติดตามรายละเอียดของภาพยนตร์ที่เรากำลังจะได้ชมเรื่องนี้ได้ข่าวว่าดีมากด้วยนะครับ
ค่ะ
จากทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงครับ
ชีวิตจริงสิ่งแอบแฝง เบื้องหลัง การแสดง
ตัวพระนางยักษ์และลิงคือตัวละครที่มีบทบาทสำคัญกับการแสดงโขนมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาวันนี้ครูมืดประสาททองอารามผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทยจากกรมศิลป์รับหน้าที่ผู้ควบคุมการแสดงโขนจากภาพยนตร์เรื่องคนโขนได้นำส่วนหนึ่งของบทบาทท่าทางการร่ายรำของตัวละครทั้งสี่มาให้ได้ชมในงานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่องคนโขน เบื้องหน้าคือความวิจิตรการตาเบื้องหลังคือตัณหาและมายาแห่งนาฏกรรมกำกับโดยศรัณยู วงษ์กระจ่างหลังจากห่างหายจากการกำกับผลงานภาพยนตร์มานานกว่าห้าปีเขายืนยันความตั้งใจว่าอยากทำภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คนไทยได้ดูเพื่อนำเสนอคุณค่าแห่งความเป็นไทยสะท้อนผ่านศิลปะวัฒนธรรมโขนศิลปะวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานใช้เวลาค้นคว้าข้อมูลถึงสองปีอีกทั้งยังใช้ฟิล์มถ่ายทำตลอดทั้งเรื่องเพื่อคงเสน่ห์ที่แท้จริงของศิลปะแขนงนี้
เราจำได้แต่ความสวยงามและคุณค่าของมันแต่ว่าเราก็ตั้งคำถามตัวเองว่าทำไมโขนมันมาไม่ถึงเราทำไมคนรุ่นหลังถึงห่างจากโขนนะตรงนั้นคือแรงผลักดันที่เอาวะเราจะลองทำดูก็พอเริ่มค้นหาข้อมูลรายละเอียดแล้วพบว่าเฮ้ยมันมีความงดงามมีความสวยงามมันมีขนบมันมีจารีตแล้วมันเป็นสิ่งที่บรรพชนสืบสานกันมาหลายชั่วอายุคนเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ของที่เพิ่งเกิดมันเกิดมานานนั้นมันแสดงถึงคุณค่าที่สั่งสมมานานแล้วเราคนรุ่นหลังถ้าเราจะปล่อยให้เวลาเป็นตัวทำลายสิ่งที่บรรพชนทำไว้ยาวนานเนี่ยมันก็ไม่น่าจะยุติธรรมไม่น่าจะดี
แก่นแท้ของรามเกียรติ์คือเรื่องของธรรมะที่สามารถเอาชนะกิเลส
ภาพยนตร์เรื่องคนโขนบอกเล่าเหตุการณ์ในสมัยปีพุทธศักราช
และความโลภโมโทสะ
สองพันห้าร้อยแปด เรื่องราวความรักความผูกพันมิตรภาพตัณหาและความอาฆาตแค้นของหลากหลายตัวละครที่มีวิถีศิลปะนาฏกรรมการร่ายรำโขนเป็นฉากหลังของชะตากรรมชีวิตผ่านการประชันฝีมือการแสดงสุดเข้มข้นของทีมนักแสดงชั้นครูอย่างสรพงษ์ชาตรีในบทครูหยดครูโขนฝีมือดี นิรุตศิริจรรยาในบทครูเสกอดีตเพื่อนรักของครูหยดที่กลายมาเป็นศัตรู เพ็ญพักตร์ ศิริกุลกับบทบาทซ่อนกลิ่นอดีตนางรำศิษย์รักครูหยดก่อนออกไปตั้งคณะลิเกเพราะอกหักจากครูหยด และการพลิกบทบาทการแสดงอย่างถึงใจที่ไม่เคยเห็นในเรื่องใดมาก่อนของกบพิมลรัตน์พิศลยบุตรในบทรำไพเมียรุ่นลูกของครูหยด
นะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนกับเหมือนเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีความซับซ้อนทางภาวะ ความต้องการความอยาก
เอาอีกแล้วพูดไม่รู้เรื่องเลยภาวะเอาไงอีกแล้วล่ะ
ความโลภภาวะทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเด่นอยากดังเออ
ใช่ค่ะก็อยากจะเออ
อยากหาผู้อุปการะที่ม
ใชี่
สามารถจะผลักดันให้ชีวิตเราดีขึ้นประมาณนั้น
ใช่แล้วก็มาเจอไอ
ยอมยอมทุกอย่างแม้แต่ ร่างกายก็ยอมได้ขอให้ได้มาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชัดเจนไหมอย่างนี้ชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
ภาวะอะไรก็ไม่รู้
ถ้าเราดูไป
ซับซ้อนสภาวะ
ลึกซึ้งอย่างมวลรวมที่พี่เอกพี่กบพี่ต่ายได้เล่าให้ฟังอะไรแล้วนะในเนี้ยมันจะแฝงอยู่ว่า ให้หยุดความอยากกันซะบ้าง
ว่าแกไปทำอะไรมา
พร้อมด้วยทีมนักแสดงหน้าใหม่ที่ฝีไม้ลายมือการแสดงภาพยนตร์และการร่ายรำโขนอย่างน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นอาอภิญญารุ่งพิทักษ์มานะในบทชาติพระเอกของเรื่องผู้ใฝ่ฝันที่จะขึ้นสู่จุดสุดยอดของโขน นัทขจรพงศ์พรพิสุทธิ์กับบทบาทของคม
รอเวลา หนทางล้างแค้นมันก็ไม่ยาก
คู่อริของพระเอก กองกองทุนพงษ์พัฒนะรับบทตือคู่ซี้ของพระเอกและตรีนันทรัตน์ชาวราชในบทแรมสาวน้อยผู้อยากจะเป็นนางเอกลิเก ซึ่งนักแสดงเลือดใหม่ทั้งสี่คนขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ให้คนยุคใหม่ได้ดูไม่อยากให้คิดว่าศิลปะไทยเป็นเรื่องล้าสมัย
ผมเชื่อว่านาฏศิลป์ไทยไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นของไทยนะครับ เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ แสดงถึงความเป็นไทยของเรา เราควรจะภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำเนี่ยครับ และที่เราได้ร่ำเรียนด้วยครับ
ค่ะสำหรับหนูอะค่ะก็คือจริงๆหน้าศิลป์ไทยมันไม่ได้เชยค่ะมันมันสามารถพัฒนาให้เข้ากับโลกสากลได้อยู่แล้วค่ะอยู่ที่ว่าจริงๆมันเป็นรสนิยมของแต่ละคนว่าจะชอบสิ่งไหนมันไม่ผิดใช่ไหมคะแต่อยากให้หันมามองวัฒนธรรมไทยของเราค่ะเพราะว่าคือถ้าเราไม่มีวัฒนธรรมไทยเราก็จะไม่เป็นไทยทุกวันนี้
อีกหนึ่งความสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้คือภาคดนตรีที่มีการผสมผสานระหว่างดนตรีสากลกับดนตรีไทยที่ได้เจษฎาสุขทรามรที่รู้จักในนามโอซีเปีย ราชศักดิ์เรืองใจสมาชิกวงบอยไทยและมือระนาดเอกชัยยุทธโตสง่ามาทำในส่วนดนตรีประกอบ โขนเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยที่มีความสง่างาม อลังการและอ่อนช้อย มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นจุดศูนย์รวมของศิลปะหลากหลายแขนง ในการแสดงโขนลักษณะสำคัญอยู่ที่ผู้แสดงต้องสวมหัวโขน ดำเนินเรื่องด้วยการกล่าวคำนำเล่าเรื่องเป็นทำนอง เรียกว่าพากย์อย่างหนึ่ง กับเจรจาเป็นทำนองอย่างหนึ่ง โดยมีผู้ให้เสียงแทนเรียกว่าผู้พากย์และเจรจาใช้ปี่พาทย์เครื่องห้าประกอบการแสดง นิยมแสดงเรื่องรามเกียรติ์และอุณรุต ติดตามภาพยนตร์เรื่องคนโขนได้ทุกโรงภาพยนตร์ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ อรรถสิทธิ์เกียรติงามถ่ายภาพ ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
ไม่ได้สวมหัวโขนมานานแล้ว มันคิดถึงจังหวะ
เร็วๆนี้คงได้ติดตามชมกันนะครับ
อ่ะ
แต่น้อยตอนนี้ก็มีหนังไทยเรื่องหนึ่งซึ่งโดดเด่น
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นกระแส Talk of the Town อยู่เหมือนกันก็คือพุ่มพวง
อ๋ออ่านเรื่องนี้มาก่อน
นะครับ ผมอยากดูอ่ะ
ต้องไปดูพี่อ่าน
ผมรู้สึกแค่เข้าไปฟังเพลงก็เพราะแล้วอ่ะ
ใช่แล้วก็ทุกอย่างเขาทำโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดมากจริงแล้วน้องเปาคนนี้เกิดมาเพื่อหนังเรื่องนี้
อืม ครับผม น่ารักน่ารัก
ใช่นะคะอ่ะ
น้องมีเสน่ห์ครับ
ส่วนเรื่องคนโขนนั้นติดตามได้ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะ
ครับ
มาช่วงนี้เราไปกัน